หมวดที่สองว่าด้วยปฏิจจสมุปบาทคือเรื่องอริยสัจสมบูรณ์แบบเรื่องปฏิจจสมุปบาทคือเรื่องอริยสัจดูก่อนพิกูทั้งหลายทำอันเราแสดงแล้วว่าเหล่านี้คืออริยสัจท,ทั้งสี่ดังนี้เป็นธรรมอันสมณะพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้คัดง้างไม่ได้ข้อนี้เป็นธรรมที่เรากล่าวแล้วอย่างนี้เราอาศัยซึ่งอะไรเล่าจึงกล่าวแล้วอย่างนี้ดูก่อนพิขุทั้งหลายเพราะอาศัยซึ่งธาตุทั้งหลายหกประการการก้าวลงสู่คันย่อมมีเมื่อการก้าวลงสู่คันมีอยู่นามรูปย่อมมีเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายยตนะ เพราะมีสลายยตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาดูก่อนพิขุทั้งหลายเราย่อมบัญญัติว่านี้เป็นความทุกข์ดังนี้ว่านี้เป็นทุกขะสมุทัยดังนี้ว่านี้เป็นทุกขะนิโรธดังนี้ว่านี้เป็นทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาดังนี้แก่สัต ผู้สามารถเสวยเวทนาดูก่อนพิขูทั้งหลายทุกขะอริยสัตว์เป็นอย่างไรเล่าแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์แม้ความตายก็เป็นทุกข์แม้โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายก็เป็นทุกข์การประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ความพัดพราดจากสิ่งเป็นที่รัก เป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์กล่าวโดยย่อปัญจุปปาทาน,นขันทั้งหลายเป็นทุกข์ดูก่อนพิกูทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าทุกขะอริยสัตว์ดูก่อนพิกูทั้งหลายทุกขะสมุทยะอริยสัตว์เป็นอย่างไรเล่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมานตสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดูก่อนพิกูทั้งหลายนี้เรากล่าวว่า ทุกขาสมุทัยะอริยสัต์ดูก่อนภิกุทั้งหลายทุกขะนิโรธาอริยสัตจเป็นอย่างไรเล่าเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะ <cima> มี er. ความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่ง ara, อุปทานจึงมีความดับแห่งภพเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข,ทกขโทมนัสอุปายาส์ทั้งหลายจึงดับสิน้นความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดูก่อนพิขุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าทุกขนิโรธาอริยสัตว์ดูก่อนพิก u r ทั้งหลายทุกขนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัตว์เป็นอย่างไรเล่ามักอันประเสริฐประกอบด้วยองค์8ประการนี้นั่นเองกล่าวคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากรรมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิดูก่อนพิขูทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าทุกขานิโรธคามินนปฏิปทาอริยสัจดูก่อนพิขูทั้งหลายทำอันเราแสดงแล้วว่าเหล่านี้คืออริยสัจท,ทั้งสี่ดังนี้เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ติเตียนไม่ได้ คัดงางไม่ได้ดังนี้อันใดอันเรากล่าวแล้วข้อนั้นเรากล่าวหมายถึงข้อความนี้ดังนี้แล